ผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชจากสารสกัดน้อยหน่ามาจากการศึกษาวิจัยและพบว่าเมล็ดน้อยหน่ามีสารสำคัญที่ชื่อว่าสควอโมซินซึ่งสามารถป้องกันและกำจัดหนอนใยผักในคะน้าได้ดีเทียบเท่ากับการใช้หัวเชื้อบาซิลัสทูริงเยนซิสหรือ บี ที ที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ดีโดยเฉพาะหนอนผีเสื้อผลิตภัณฑ์สารสกัดน้อยหน่านี้เป็นผลมาจากการนำเมล็ดน้อยหน่าที่เหลือจากการบริโภคมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ข้อที่หนึ่งนะคะ เราควรจะฉีดผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่านะคะ ก่อนที่แมลงจะระบาดค่ะ เพราะว่าถ้าแมลงระบาดแล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้ลงสารเคมีก่อน ถึงจะใช้ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่าเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะควบคุมแมลงทุกชนิดได้ในแปลงเกษตรกรนะคะ ข้อที่สองค่ะ ควรฉีดผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่านะคะ ในตอนที่ไม่มีแสงแดดนะคะ เพราะว่าสารสำคัญที่อยู่ในสารสกัดเมล็ดน้อยหน่าเนี่ยค่ะ จะไวต่อความร้อนแล้วก็แสงแดดค่ะ ข้อที่สามค่ะ เราควรจะฉีดผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่าค่ะ ทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะ เนื่องจากว่าหนอนใยผักจะชอบหลบอยู่ใต้ใบเมื่อมีอากาศร้อนค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เราควรที่จะเก็บผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่านะคะ ไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดแล้วก็ในที่เย็นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องป้องกันการสลายตัวของสารสำคัญในสารสกัดน้อยหน่าค่ะ อัตราการใช้นะคะของผลิตภัณฑ์สารสกัดจากน้อยหน่านะคะ ที่เราแนะนำก็คือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ซึ่งจะพ่นทุก ห้า วันนะคะ แต่ถ้ามีหนอนใยผักระบาดนะคะ ก็สามารถพ่นได้ทุก สาม วันค่ะจากงานวิจัยนะคะ ประสิทธิภาพที่เราพบนะคะ พบว่าทั้งประสิทธิภาพและก็ผลผลิตเนี่ยได้เทียบเท่ากับการใช้ บี ที ค่ะ
การใช้สารสกัดจากเมล็ดน้อยหน่าผสมด้วยสารลดแรงตึงผิวที่มีความปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภคแล้ว ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับพืชท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมการลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรทำให้เกิดผลผลิตพืชที่ปลอดภัย และไม่มีสารเคมีตกค้าง เพื่อสุขอนามัยของเกษตรกรและผู้บริโภคอีกด้วย